ยกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรี กล่าวถึงภาพรวมของการจัดการแข่งขัน
ซึ่งในปีนี้สมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรี ครบรอบปีที่และทุกรูปแบบนะครับ เช่น ยกระดับทีมผู้ตัดสิน ซึ่งเป็นทีม
ก็มีการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของน้องโม น้องจีน หรือแม้กระทั่งนักกอล์ฟที่ไปร่วม
ทุกอย่างนะครับว่าแข่งขันทางตลาดในอนาคตนะครับ แล้วก็ในด้านการกีฬาเนี่ยก็มองเห็นตรงนี้แล้วก็ ผมเองเนี่ย
แล้วนะครับ เพราะเรามองว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยสามารถ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมและสนับสนุนด้านกีฬา
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ประเทศ และในระดับนานาชาติ
คือถ้าย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาเราเริ่ม
โอเคกดไลค์ไว้ครับ ขอกล้องนี้นะครับ1 2 3ก็เป็นอยู่ในเป็นการที่มันอยู่ในภาวะโควิดนะครับ เราก็ต้อง ศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็จัดการให้พร้อมนะครับ การแข่งขันเนี่ยเรายกมาตรฐานขึ้นด้วยซ้ำนะครับสำหรับจากปีที่แล้ว เพราะว่าเราก็ ยกระดับ ทีมผู้ตัดสินนะครับเป็นเลเวล 3 ซึ่งจะเป็นระดับนานาชาติแล้วนะครับ สำหรับสนามการเซตสนามก็มีการเตรียมการในช่วงที่ อยู่ในระหว่างหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ เราคิดว่าเราพร้อมแล้วก็สมบูรณ์แบบ มากที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าระยะเวลาจะสั้นในการที่จะจัดการ2 อาทิตย์ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ผมมั่นใจว่าเราสามารถจัดการได้ดีครับ แอมพวกสมัครเล่นเข้ามาเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นนักกีฬาแอมก็จะอายุน้อย บางคนก็ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยฮะเราก็จะพยายามทำให้เขาปลอดภัยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งที่เราเพิ่มมาตรการขึ้นมาก็คือ เราก็คงจะทำ bubble ในการแข่งขันแต่ละที่แต่ละจุดให้ได้ secure มากที่สุด ให้ได้ปลอดภัยมากที่สุดครับประมาณนั้น
ก็น่าจะดีขึ้นนะไม่ต้องไปปุ๊บอยู่ที่อยู่
อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราอาจจะ
สนาม ไม่ต้อง
ล็อกว่าคุณไปสนามแข่งสนามซ้อม